สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมที่สองของเกมมิตรภาพ เกมมิตรภาพหรือ Tomodachi Game ทำมาจากมังงะชื่อเดียวกัน ถูกทำเป็น LiveAction ทั้งหมด สาม เกม เกมแรกเป็นละคร มีทั้งหมด สี่ ตอน เกมที่สองและเกมที่สามเป็นภาพยนตร์ วันนี้เราจะมาดูเกมที่สองที่เป็นภาพยนตร์ ที่มีชื่อเรื่องว่า Tomodachi Game The Movie ออกฉายเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเจ็ด กันค่ะ ยูอิจิ เทนจิ ชิโฮ ยูโทริ และชิเบะ เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน พวกเขาต้องมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าเกมมิตรภาพ ซึ่งมีทั้งหมด สาม เกม เพื่อใช้หนี้ ยี่สิบ ล้านเยนที่เพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งสร้างไว้ พวกเขาไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนคนไหน หนี้ถูกแบ่งเป็น ห้า ส่วนเท่าๆกัน ถ้าพวกเขาเล่นเกมแพ้ พวกเขาก็จะต้องแบกรับหนี้แต่ละส่วนของตัวเองไป พวกเขาแต่ละคนได้ป้ายชื่อที่มียอดหนี้อยู่ด้านหลัง มีกฎว่าห้ามให้ใครดูยอดหนี้หลังป้าย ถ้าใครให้เพื่อนเห็นหนี้จะถูกเพิ่มเป็นสองเท่า หลังเล่นผีถ้วยแก้วที่เป็นเกมแรกจบ ยูอิจิมั่นใจว่าเพื่อนคนที่เป็นหนี้คนนั้นตั้งใจดึงทุกคนมาเล่นเกม เพื่อโยนหนี้ให้ใครสักคนตั้งแต่แรก ในกลุ่มเพื่อนของเขามีคนทรยศ แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นใคร เกมแรกมีเล่าไว้อย่างละเอียดตามลิงก์ด้านล่างนะคะ เรามาเริ่มเกมที่สองกันเลยค่ะ เกมที่สองหมากกระดาน คนที่เปิดเผยความลับเฉาๆของเพื่อน แล้วโยนเพื่อนเข้าไปสู่ขุมนรกได้ คนนั้นจะเป็นผู้ชนะ กติกาของเกมก็คือ พวกเขาแต่ละคนจะได้เขียนความลับของเพื่อนลงในกระดาษแล้วหย่อนลงกล่อง ความลับในแต่ละรอบจะได้รับการให้คะแนนจากผู้ชม ว่าความลับของใครที่ให้อภัยไม่ได้มากที่สุด คนที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้เดินห้าช่อง คนที่เหลือก็จะได้จำนวนช่องที่ลดลงตามลำดับ ถ้ามีคนถึงเส้นชัยแค่หนึ่งคนก็ถือว่าเกมจบ จะได้เงินรางวัล หก ล้านเยน หรือคนละ หนึ่งจุดสอง ล้านเยน คนที่ไม่ได้เข้าเส้นชัยจะถูกลบหนี้ไปทั้งหมดและออกไปจากเกมได้ ส่วนคนที่เข้าเส้นชัยจะรับหนี้ไว้และเข้าไปเล่นต่อในเกมที่สาม ซึ่งเป็นเกมสุดท้าย มานาบุคุงบอกว่าเป็นเกมที่ยากสุดๆ และแนะนำว่าทางที่ดีทำให้เพื่อนเข้าเส้นชัยดีกว่า แต่ถ้าใครไม่อยากทำร้ายเพื่อนก็สามารถหย่อนกระดาษเปล่าได้ แต่ไม่ว่าจะเขียนหรือไม่เขียน ในแต่ละรอบทุกคนก็ต้องเข้าไปอยู่ในตู้คนละไม่เกิน สาม นาที ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาเขียนจริงหรือเปล่า ถ้าทุกคนหย่อนกระดาษเปล่า ผู้ชมก็ให้คะแนนไม่ได้ แต่ก็จะได้เดินหนึ่งช่อง เกมมันก็อาจจะเล่นนานหน่อย แต่ทุกๆคนก็จะได้เข้าเส้นชัยด้วยกัน ซึ่งถ้าทุกคนเข้าเส้นชัย ทุกคนก็จะได้เข้าไปเล่นเกมสุดท้ายด้วยกัน มาโดบุคุงบอกเพิ่มเติมว่าเรื่องที่เขียนจะเป็นเรื่องโกหกก็ได้ ตราบใดที่ไม่ถูกจับได้ แต่ถ้าถูกจับได้ก็จะได้รับการลงโทษ โดยคนนั้นจะได้มาอยู่ช่องที่อยู่ข้างหน้าของเพื่อนที่เดินนำอยู่ ทำให้เขาอยู่ใกล้เส้นชัยมากกว่าคนอื่น ซึ่งอันเนี้ยเสี่ยงมาก ทุกคนตกลงที่จะส่งกระดาษเปล่าเพื่อที่จะเข้าเส้นชัยไปด้วยกัน รอบแรกชิโฮเข้าไปในตู้เป็นคนแรก ตามด้วยชิเบะ เทนจิ ยูโทริ และยูอิจิ จำนวนความลับของเพื่อนในรอบแรกก็คือศูนย์ นั่นก็คือทุกคนส่งกระดาษเปล่า พวกเขาได้เดินคนละหนึ่งช่อง ในช่องนี้มีคำสั่งก็คือ ใครที่เดินมาช่องนี้ถูกหัก หนึ่งแสน เยน ทั้งหมดถูกหัก ห้าแสน เยน มาโนบุคุงบอกว่าถ้าพวกเขาเลือกที่จะเดินครั้งละหนึ่งช่อง เขาก็จะต้องโดนคำสั่งทุกช่อง ทั้งหมดมี หกสิบ ช่อง ถ้ามันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ลองนับเล่นๆ พวกเขาแต่ละคนก็จะมีหนี้เพิ่มคนละ หก ล้านเยนเมื่อจบเกม ในรอบที่สองมีกระดาษที่เขียนความลับของเพื่อน คือศูนย์ ทุกคนส่งกระดาษเปล่ากันอีกครั้ง พวกเขาได้เดินหนึ่งช่อง คำสั่งก็คือ ใครที่เดินมาช่องนี้ถูกหัก ห้าแสน เยน ตอนนี้ทุกคนมีหนี้เพิ่มขึ้นอีก แต่พวกเขาก็ยังยืนยันที่จะส่งกระดาษเปล่าต่อไป ในรอบที่สามจำนวนกระดาษที่เขียนความลับของเพื่อนคือหนึ่ง มีคนเขียนความลับของเพื่อนหนึ่งคน นั่นก็คือคนที่ชิโฮชอบคือยูอิจิ และชิโฮเคยคบกับเทนจิ รอบนี้ชิโฮได้เดินห้าช่อง ส่วนเพื่อนๆที่เหลือได้เดินคนละหนึ่งช่อง คำสั่งในช่องของพวกเขาก็คือถูกหักศูนย์เยน ชิโฮเลยเล่าให้ฟังว่าเธอกับเทนจิเคยคบกันหลอกๆเฉพาะต่อหน้าคุณพ่อของพวกเธอที่เป็นเพื่อนสนิทกัน เมื่อสามปีก่อนคุณพ่อของเทนจิเสียชีวิต เทนจิเปลี่ยนโรงเรียน พวกเขาเพิ่งกลับมาพบกันอีกครั้งที่โรงเรียนปีนี้เอง ชิเบะถามมาดบุคุงบอกว่าแบบนี้ถ้าพวกเขาไม่ได้คบกันจริงๆ ไม่มีความรักต่อกัน ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องโกหกใช่ไหม แต่เทนจิพูดขึ้นว่าเขาชอบชิโฮจริงๆ ถึงตอนนี้เขาก็ยังชอบอยู่ ชิเบะก็เลยเข้าใจว่าเทนจิเป็นคนเขียนลงในกระดาษเพื่อสารภาพรักกับชิโฮ แต่เทนจิคิดว่าชิเบะต่างหากที่เขียน เพื่อที่จะได้ตรวจสอบว่าเรื่องนี้เป็นจริงหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะทะเลาะกัน ยูอิจิก็เข้ามาห้ามพวกเขาจิบอกขอโทษและเดินออกจากกลุ่มที่พูดคุยกันไป ยูอิจิเข้าไปตบไหล่ชิเบะแล้วกอดคอชิเบะเดินตามเทนจิไป เหลือยูโทริที่อยู่กับชิโฮ ยูโทริถามชิโฮว่าชิโฮชอบยูอิจิเหรอ ชิโฮพยักหน้ารับ แต่ก่อนที่จะคุยอะไรกันต่อ ยูอิจิก็เรียกพวกเธอมารวมตัวกัน ยูอิจิบอกกับทุกคนว่ามีคนเขียนความลับของเพื่อนก็จริง แต่อย่ามัวกล่าวหาและโทษกันเลย มาเล่นและเอาชนะเกมนี้ด้วยกันดีกว่า เรามาเดินไปพร้อมกันทีละช่อง แล้วทำให้หนี้ของพวกเรากลับไปเป็นศูนย์ให้ได้ กลับมาเชื่อมั่นในตัวเพื่อนๆแล้วส่งกระดาษเปล่ากันอีกครั้ง จากนั้นเราค่อยมาหาวิธีที่จะตามชิโฮให้ทัน ในเกมนี้ถ้าเราไม่ร่วมมือกัน เราก็จะไม่ได้เข้าเส้นชัยด้วยกัน เพื่อนๆทุกคนตกลง รอบที่สี่ยูอิจิขอเข้าไปเป็นคนแรก เมื่อเขาออกจากตู้ เขาบอกว่าเขาส่งกระดาษเปล่า เขาบอกให้ชิโฮเข้าตู้เป็นคนต่อไป เขาบอกกับชิโฮว่าที่เหลือเป็นของเธอนะ พร้อมกับวางมือบนไหล่ของเธอ ชิโฮ เทนจิ ยูโทริ และชิเบะ เข้าตู้ตามลำดับเรียบร้อยแล้ว แต่ผลของรอบที่สี่กลับกลายเป็นว่ามีคนเขียนความลับของเพื่อนสองใบ ความลับแรกคือ ยูอิจิมาโรงเรียนโดยไม่ได้อาบน้ำหนึ่งสัปดาห์ ยูอิจิหันไปทางชิโฮแล้วบอกว่าเธอใช่ไหม ชิโฮบอกว่าไม่ ไม่ใช่ฉัน ความลับที่สอง ชิโฮทำศัลยกรรมพลาสติก คะแนนจากผู้ชม ชิโฮได้ที่หนึ่ง ได้เดินห้าช่อง แล้วยูอิจิได้ที่สอง ได้เดินสี่ช่อง ที่เหลือได้เดินคนละหนึ่งช่อง ชิโฮเคยทำศัลยกรรมเพราะว่าเธอมีบาดแผลใหญ่ที่หน้านะคะ รอบที่ห้ามีคนเขียนความลับหนึ่งใบ มาโดบุคุงบอกว่าเอ๊ะยังไงมีคนเขียนความลับของเพื่อนอีกแล้ว คราวนี้เป็นความลับของยูโทริ ตอนมัธยมต้นยูโทริทำงานเป็นเพื่อนเที่ยวกับผู้ชาย ยูโทริหันไปทางชิโฮแล้วถามว่าทำไมล่ะชิโฮ ชิโฮบอกว่าไม่ใช่ฉันนะ ฉันไม่ได้เขียน เชื่อเถอะ ยูโทริบอกว่าเธอโกหก คนเดียวที่รู้เรื่องนี้ก็คือเธอ แล้วยูโทริก็ทรุดตัวลงแล้วกรีดร้อง เทนจิบอกให้ยูอิจิดูแลยูโทริ แล้วเขาก็พาชิโฮออกห่างจากยูโทริ ยูโทริเล่าให้ยูอิจิฟังว่าเธออยากได้เงินมาก เพราะเธอถูกกลั่นแกล้งตลอด ครูก็รู้แต่ครูไม่ช่วยอะไร จนเมื่อเธอให้เงินพวกนั้น พวกนั้นก็ไม่มาแกล้งเธอ แล้วก็ยังทำดีกับเธอด้วย เธอบอกว่ามีแต่เงินเท่านั้นที่ปกป้องเธอได้ เธอให้เงินพวกนั้นจนเธอไม่มีเงิน เธอก็เลยต้องทำงานเป็นเพื่อนเที่ยว ตอนแรกเธอก็ไปเที่ยวกับเขาอย่างเดียว ต่อมาก็ถูกขอร้องให้ใส่คอสเพลย์ถ่ายรูป แล้วเขาก็ขอสัมผัสเธอ แต่เธอกรีดร้องแล้ววิ่งออกมาก่อน เทนจิถามชิโฮว่า เธอรู้ไหม ชิโฮบอกว่า รู้ แต่ก็ไม่ได้รู้ทั้งหมด เธอผ่านไปเห็นว่ายูโทริกำลังโดนข่มขู่จากผู้ชายคนหนึ่ง ก็เลยเข้าไปช่วยและพายูโทริวิ่งหนีมา ยูโทริก็เลยเล่าให้เธอฟัง แต่เธอไม่ใช่คนเขียนกระดาษนะ เทนจิเลยบอกว่าบางทียูโทริอาจจะเขียนความลับของเธอเอง แล้วก็ทำเหมือนว่าชิโฮเป็นคนเขียน เพื่อให้ยูอิจิมองชิโฮไม่ดี แล้วมาดาบุคุงก็พูดขึ้นว่า คุยกันนะได้ แต่ได้เวลาเล่นเกมต่อหรือยัง แล้วมาดาบุคุงก็เดินไปที่หน้าตู้ แล้วถามว่าใครจะเข้าตู้ไปเป็นคนแรก ยูอิจิมองไปรอบๆ แล้วบอกเทนจิว่านายช่วยเข้าไปเป็นคนแรกนะ เทนจิเดินเข้าไปในตู้ เมื่อเขาออกมาเขาได้เห็นยูอิจิกำลังตบหน้าชิโฮพอดี ยูอิจิบอกว่าไม่มีทางที่ยูโทริจะเขียนอะไรอย่างนั้น แล้วชิโฮก็เดินหนีไป เทนจิเดินตามชิโฮแล้วบอกว่าขอโทษเป็นความผิดของฉันเองที่ทำให้มันไปกันใหญ่ แล้วมาดาบุคุงก็บอกว่าเอาไงต่อใครจะเล่นเกมเป็นคนต่อไป ยูโทริบอกว่าฉันเอง รอบที่หกมีกระดาษที่เขียนความลับของเพื่อนสองใบ ความลับแรกคือชิโฮใส่บ็อกเซอร์เป็นกางเกงชั้นใน ชิโฮมองหน้ายูโทริ ความลับที่สองเทนจิโกหกเรื่องอายุ เทนจิเล่าว่าเขาอายุมากกว่าทุกคนหนึ่งปี เขาเคยเรียนที่อื่นมาแล้วมีปัญหาเขาเลยหยุดเรียนไปปีหนึ่งแล้วค่อยมาเรียนที่นี่ เทนจิบอกว่าเขาแปลกใจนิดหน่อย เพราะคนที่รู้เรื่องนี้มีแต่ชิโฮที่เป็นเพื่อนวัยเด็กของเขาเท่านั้น คะแนนรอบนี้ชิโฮได้ที่หนึ่งได้เดินห้าช่อง เทนจิได้ที่สองได้เดินสี่ช่อง ที่เหลือได้เดินคนละหนึ่งช่อง ชิโฮมาหยุดที่ช่องพิเศษ คนที่หยุดในช่องนี้จะได้โอกาสพิเศษที่สามารถเสนอใครก็ได้ในกลุ่มของเพื่อนรวมถึงตัวเอง เพื่อให้เกมมิตรภาพตรวจสอบและเปิดเผยความลับของคนคนนั้น และผู้ชมก็จะให้คะแนนว่าควรให้อภัยคนคนนั้นหรือเปล่า ผลการตัดสินจะบอกว่าเขาจะได้เดินกี่ช่อง ถ้าให้อภัยไม่ได้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เดินสิบช่อง ให้อภัยไม่ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เดินสามช่อง ให้อภัยไม่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เดินสองช่อง ให้อภัยไม่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เดินหนึ่งช่อง หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่องพิเศษช่องนี้มีไว้ทำร้ายใครสักคนนั่นเอง ชิโฮกำลังจะเลือกเทนจิ เพราะเชื่อว่าเขาไม่มีเรื่องแย่ๆ และเกมมิตรภาพอาจจะหาความลับอะไรจากเขาไม่ได้เลยก็ได้ แต่ชิเบะก็เสนอตัวเองขึ้นมา ชิเบะมั่นใจว่าเขาไม่มีอะไรปิดบังหรือกังวล ชิโฮจึงเลือกชิเบะตามที่เขาเสนอ แต่ชิเบะก็มีความลับค่ะ ความลับของชิเบะก็คือพ่อของเขาที่เป็นสส มีเรื่องอื้อฉาวมากมายกับผู้หญิง เขาใช้อำนาจในทางที่ผิด เขาคุกคามทางเพศ เขารับสินบน เขาเรียกร้องเงินจากคนที่เขาร่วมงานด้วย แล้วตอนนี้เขาก็กำลังใช้เงินจำนวนมากเพื่อปิดบังเรื่องอื้อฉาว เทนจิบอกว่าเขาสงสัยว่าชิเบะนั่นแหละที่ทำให้พวกเขาต้องมาเล่นเกมนี้ ชิเบะได้เดินเก้าช่อง รอบที่เจ็ด รอบนี้มีคนเขียนความลับหนึ่งใบ ความลับนั้นก็คือชิโฮปฏิเสธผู้ชายมามากกว่า ยี่สิบ คน ชิโฮมองหน้ายูโทริ ยูอิจิมองตาม ยูโทริบอกว่าไม่ใช่ฉันนะ แล้วก็เดินหนี เทนจิมองไปที่ชิเบะ แล้วพูดว่าผู้ชายเป็นคนเขียนเพราะเขาไม่ได้เป็นคนพิเศษหรือเปล่า ชิโฮมองหน้ายูอิจิ ยูอิจิกำลังหาแรงจูงใจของคนทรยศ ในเกมที่สองนี้แม้ว่าทุกคนจะพยายามเดินไปข้างหน้าและพยายามทำให้หนี้เป็นศูนย์ แต่ก็ยังมีการเปิดเผยความลับกัน มีความเป็นไปได้ที่แรงจูงใจจะไม่ใช่เงิน วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของคนทรยศก็คือ การโยนชิโฮไปลงนรก ในเกมแรกผีถ้วยแก้วก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็มาถึงรอบที่สิบเก้า ตอนนี้ชิโฮเหลืออีกห้าช่องก็จะเข้าเส้นชัยแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ชิโฮก็จะถึงเส้นชัยเป็นคนแรก แล้วก็จะเป็นคนเดียวที่เข้าไปเล่นเกมสุดท้าย ส่วนคนที่เหลือก็จะเป็นอิสระ ในรอบที่ สิบเก้า มีกระดาษที่เขียนความลับสองใบ ความลับแรกนั้นก็คือชิโฮะเคยให้เงินช่วยเหลือผู้ชาย ความลับอีกอันนึงก็คือชิเบะเคยฆ่าคนมาก่อน ชิเบะบอกว่านี่เป็นเรื่องโกหก มานาบุคุงเลยขอถามผู้ชมว่าเชื่อชิเบะกันไหม ถ้าผู้ชมเชื่อชิเบะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะตรวจสอบความจริงให้ ชิเบะบอกกับผู้ชมว่าเขาไม่มีเหตุผลอะไรสักข้อเลยที่จะฆ่าคน เขาไม่เคยที่จะทำอะไรแบบนี้เลย เขามาจากครอบครัวที่ร่ำรวย ไม่มีเหตุผลที่คนรวยอย่างเขาอยากจะฆ่าใคร เขาขอร้องผู้ชมให้เชื่อเขา แต่มีคนเชื่อเขาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มานาบุคุงบอกกับชิโฮะว่าอันตรายนะชิโฮะ ถ้าไม่ใช่เพราะชิเบะ เธอก็จะได้เข้าเส้นชัยแล้ว แต่ไม่เป็นไร ใกล้แล้วล่ะ ตอนนี้ชิโฮะเหลืออีกหนึ่งช่องก็จะเข้าเส้นชัย ไม่มีใครตามเธอทัน เธอมองไปที่ยูอิจิ เธอเห็นยูอิจิยิ้มออกมาอย่างพอใจ รอบหน้าเป็นรอบสุดท้ายแล้ว ยูอิจิบอกทุกคนให้เขียนชื่อตัวเองว่าเป็นคนที่ทำให้ทุกคนมาเล่นเกมนี้ ซึ่งจะทำให้คนที่เขียนเรื่องโกหกนี้ถูกลงโทษ นั่นก็คือไปอยู่ช่องด้านหน้าของชิโฮะแล้วก็เข้าเส้นชัย ยกเว้นคนทรยศที่จะไม่ถูกลงโทษ เพราะว่าเขาเขียนเรื่องจริง เทนจิบอกว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมยูอิจิถึงเลือกตอนที่ชิโฮะเกือบถึงเส้นชัย แต่เราจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าเป็นเรื่องโกหก เราอาจจะเหมือนชิเบะแล้วก็ไม่ได้ถูกลงโทษ ยูอิจิบอกว่าไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ เพราะคนคนนั้นก็คือคนที่สมัครมาเล่นเกมใช่ไหมมาดบุคุง มาดบุคุงตอบว่าก็อาจจะใช่นะ ยูอิจิบอกว่าเขาต้องการเข้าเส้นชัยพร้อมกับทุกคน แต่เขาคิดว่ามันดีกว่าที่จะเปิดโปงคนทรยศในเกมที่สองนี้ คนที่เหลืออยู่ก็คือเพื่อนแท้ เขาจะเล่นเกมที่สามไปกับเพื่อนแท้เท่านั้น เทนจิเข้าไปในตู้ ตามด้วยชิเบะ ชิโฮะ ยูทุริ และยูอิจิ มานุบุคุงประกาศจำนวนใบที่เขียนความลับรอบสุดท้าย นั่นก็คือ หนึ่งใบ เทนจิตกใจ ขณะคนที่เหลือไม่มีใครมีท่าทีตกใจอะไร มาดบุคุงประกาศว่าทุกคนส่งกระดาษเปล่า ยกเว้นใบหนึ่งที่มีข้อความว่า ฉันสมัครมาเล่นเกมมิตรภาพเอง มิสกะ เทนจิ เทนจิยอมรับว่าเขาคือคนที่พาทุกคนมาเล่นเกมมิตรภาพนี้ เครื่องรางที่เขาให้ชิโฮห้อยกระเป๋ามีเครื่องดักฟังอยู่ ทำให้เขาได้ยินทุกอย่างที่เธอพูด ได้ยินเรื่องราวของยูทูริที่เล่าให้เธอฟัง แล้วก็รู้ที่เก็บกุญแจสำรองของล็อกเกอร์ เขาถามยูอิจิว่าทำไมถึงรู้ว่าเป็นเขา ยูอิจิตอบว่าเขารู้ว่าในกลุ่มมีคนทรยศ เขาก็เลยจะใช้เกมนี้เปิดโปงคนคนนั้นโดยวางกับดักไว้ ในรอบที่สามมีความลับถูกเขียนออกมา เมื่อเขาบอกทุกคนให้ร่วมมือกัน เขาก็แอบบอกบางอย่างกับชิโฮะโดยใช้กระดาษที่เขียนความลับ เขาเขียนอะไรบางอย่างลงในกระดาษคำตอบอีกแผ่นขณะอยู่ในตู้ แล้วส่งให้ชิโฮะตอนเอามือวางไว้บนไหล่ของเธอ ถ้าเธอเขียนความลับของเขา เรื่องที่เขาไม่ได้อาบน้ำ แล้วมีความลับเรื่องอื่น ก็จะเป็นเรื่องที่คนทรยศเขียน คนที่เขียนว่าเธอทำศัลยกรรม แน่นอนว่าไม่ใช่เธอ ยูอิจิพูดต่อว่าเขาก็เลยตัดสินใจเป็นพวกเดียวกับชิโฮะ ถัดจากชิโฮะเขาก็ดูว่ายูโทริจะเป็นคนทรยศหรือเปล่า เทนจิเข้าใจแล้วว่าทำไมยูโทริถึงกอดยูอิจิ นั่นเพราะเธอกำลังอ่านข้อความอยู่นั่นเอง ยูอิจิอธิบายต่อว่าข้อความที่เธอเขียนเกี่ยวกับกางเกงชั้นในของชิโฮะทำให้เขารู้ว่ายูโทริไม่ใช่คนทรยศ เพราะในรอบเดียวกันนั้นก็มีความลับเรื่องอายุของเทนจิอยู่ด้วย แล้วเขาก็แอบให้กระดาษอีกแผ่นกับชิโฮะ ตอนนั้นยูอิจิยื่นกระดาษให้ชิโฮะแล้วทำเป็นตบหน้าเธอ เพื่อเธอจะได้แอบเก็บกระดาษไว้ระหว่างฝ่ามือและแก้มของเธอ ยูอิจิบอกว่าตอนนี้ก็เหลือแต่ชิเบะกับเทนจิ ซึ่งมันง่ายมาก เขาใช้โอกาสพิเศษที่ชิโฮะได้นี่แหละ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเก็บความลับอะไรไว้ในโอกาสพิเศษ แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่คนทรยศจะขอเข้าร่วม ดังนั้นก็เหลือแต่เทนจิเท่านั้น เทนจิถามว่ายูอิจิทำให้ทุกคนเชื่อใจได้ยังไง ชิเบะเดินมาหายูอิจิและแอบส่งบางอย่างให้เขา ยูอิจิถามเทนจิว่าเขาไม่สังเกตหรือว่ายูอิจิมีอะไรแปลกไป เทนจิมองไปที่ยูอิจิ แล้วเขาก็พบว่ายูอิจิไม่มีป้ายชื่อติดอยู่ที่หน้าอกด้านซ้าย ยูอิจิบอกว่า ป้ายชื่อสามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายของมิตรภาพได้ เขาให้สิ่งที่สำคัญของเขาแล้วมันก็ย้อนกลับมาเป็นความเชื่อใจ นี่มันเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ของเขา แต่ว่าการแค่ดูป้ายชื่อไม่ได้ดูจำนวนเงินที่อยู่หลังป้ายหนี้ของเขาก็จะไม่เพิ่ม วิธีที่จะทำงานด้วยกันในเกมมิตรภาพก็คือ ไม่สงสัยเพื่อน ชิโฮถามว่าทำไมเทนจิถึงทำแบบนี้ เทนจิมองชิโฮอย่างไม่พอใจอย่างมาก แล้วพูดว่าฉันต้องการทำลายมิตรภาพของเธอกับคนอื่นให้ย่อยยับ ชิโฮถามต่อว่าทำไม แต่ก่อนที่เทนจิจะตอบ มาดาบุคุงก็พูดขึ้นว่า ขอโทษที่ต้องขัดจังหวะช่วงเวลาดีๆแบบนี้ แต่เราจะเล่นเกมต่อได้หรือยัง มันก็เป็นเรื่องน่ายินดีที่พวกเธอหาคนทรยศได้แล้ว แต่ความจริงที่ว่าผู้ชมจะให้คะแนน แล้วชิโฮจะต้องเข้าเส้นชัย มันไม่เปลี่ยนแปลงไปหรอกนะ ยูอิจิบอกว่า เข้าใจละ แต่มันก็ยังมีบางอย่างที่ต้องทำให้จบ ขอคุยหน่อยสิ แล้วยูอิจิก็เดินไปกระซิบที่ข้างหูมานาบุคุง จากนั้นก็พูดกับมานาบุคุงว่า ทำไมเขาถึงอยากทำแบบนี้นะหรอ มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะไม่ทำให้ใครเจ็บปวด มานาบุคุงพูดว่า แหมแล้วก็มาบอกตอนนี้นะ แต่เอาล่ะ มาเล่นเกมกันต่อเถอะ พูดจบ หมากกระดานบนดาดฟ้าก็หายไป แล้วก็กลายเป็นเวลากลางคืน จากนั้นก็มีพลุจุดขึ้นเป็นข้อความบนท้องฟ้าว่า เกมที่สองหมากกระดาน ผ่าน มาดบุคุงประกาศว่ายูอิจิผ่านเกมที่สองหมากกระดานด้วยตัวเขาเอง มาดบุคุงอธิบายว่ายูอิจิบอกว่าความลับที่เขาเขียนส่งในรอบที่สิบเก้าเป็นเรื่องโกหก หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ายูอิจิยอมรับการลงโทษและเดินไปอยู่ช่องข้างหน้าชิโฮะนั่นก็คือเขาเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก ยูอิจิบอกว่าในรอบที่สิบเก้าเขาเขียนเรื่องโกหกเรื่องที่ว่าชิเบะเคยฆ่าคนจริงๆแล้วเป็นเขาต่างหากชิโฮพูดว่า มันเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมแต่มาดบุคุงก็พูดขึ้นว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุยูอิจิเจตนาฆ่าพวกเขายิ่งกว่านั้นเขาฆ่าไปสามคนเพื่อนๆทุกคนตกใจมาดบุคุงพูดขึ้นขณะที่ยูอิจิกำลังเดินไปที่ประตูทางเข้าเกมสุดท้าย ยูอิจิผู้โง่เขลาเล่นเกมผ่านแล้วก็เข้าเส้นชัยด้วยตัวเอง ยูอิจิบอกว่าไม่ดีหรือไง มาดบุคุงบอกว่าฉันบอกนายแล้วไงว่าเกมสุดท้ายมันนรกชัดๆมันเป็นไปไม่ได้ที่นายจะผ่านได้ด้วยตัวเองนายอยากจะเป็นผู้กล้าแต่นายจะต้องเสียใจแน่นอน ยูจิหันมาพูดกับมาดบุคุงว่าฉันสงสัยว่าใครจะเสียใจกันแน่ ยูจิอธิบายว่าเพื่อนสำหรับเขาคือสิ่งที่ปิดกั้นเขาจากอดีตเขาไม่ต้องการให้เพื่อนๆรู้จักตัวจริงของเขาไม่ต้องการให้เพื่อนๆรู้จักอดีตของเขาแต่ในเกมที่สองนี้ตัวจริงของเขาถูกปล่อยออกมาแล้วเขาตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะเล่นเกมกระจอกกระจอกของมานาบุคุงเขาบอกให้มานาบุคุงเตรียมตัวไว้เลย มานาบุคุงพูดว่าน่ากลัวน่ากลัวจริงๆนายทำหน้าน่ากลัวแบบนี้ทุกคนเขาก็จะกลัวนายกันหมดนะคุณฆาตกรยูอิจิ ยูอิจิตอบว่านั่นแหละสิ่งที่ควรจะเป็นแล้วเขาก็เดินต่อไปที่ประตูเข้าสู่เกมสุดท้าย มานาบุคุงหันมาบอกกับเพื่อนที่เหลือว่าแบบนี้จะดีเหรอยูอิจิกำลังจะไปแล้วนะ เกมสุดท้ายมันคือนรกยิ่งกว่านั้นคนคนเดียวไม่มีโอกาสที่จะเล่นเกมผ่านได้เลยที่ที่เขาจะไปมันน่ากลัวมากๆเพื่อนแต่ละคนกำลังสับสนและไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี มานาบุคุงพูดขึ้นว่าในที่สุดก็ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับฆาตกร ยูอิจิหันมาตะโกนบอกเพื่อนๆว่าพวกนายลืมเรื่องของฉันไปเลยนะฉันเองก็จะลืมพวกนายเหมือนกัน แล้วเทนจิก็ลุกขึ้นแล้วพูดขึ้นว่าเดี๋ยวก่อนฉันไม่มีทางที่จะให้ยูอิจิไปคนเดียวหรอก เขาพูดกับมานาบุคุงว่าฉันเองก็โกหกลงโทษฉันด้วย ฉันเขียนความลับที่ว่าฉันคบกับชิโฮะใช่ไหมฉันพูดว่าฉันรู้สึกรักเธอใช่ไหมนั่นน่ะมันไม่จริงฉันไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับชิโฮะเลย เทนจิเดินไปที่ยูอิจิแล้วพูดว่าคนที่ฉันรักจริงๆคือยูอิจิฉันชอบยูอิจิมาตลอด มานาบุคุงพูดว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพูดอะไรที่มันแปลกๆแบบนี้นายทำเพื่อจะได้เข้าเส้นชัยแค่นั้นใช่ไหมเทนจิบอกว่าฉันจะพิสูจน์ให้ดูแล้วเทนจิก็เดินไปที่ยูอิจิถอดแว่นจับไหล่ยูอิจิแล้วก็โน้มตัวเข้าไปจูบยูอิจิ ทุกคนตกใจรวมถึงมานาบุคุงด้วย แล้วมานาบุคุงก็บอกว่าเอาล่ะเอาล่ะ นายพิสูจน์แล้วว่านายโกหก ตอนนี้นายทั้งสองคนเข้าไปสู่เกมสุดท้ายด้วยกันได้เลย เทนจิพูดกับยูอิจิว่าไปกันเถอะ แค่นายกับฉัน แค่สองคนก็พอแล้วสำหรับเกมสุดท้ายนี้ แล้วประตูก็ปิดลง พวกเขาผ่านเกมที่สอง ได้รับเงินรางวัล หก ล้านเยน เทนจิปลุกยูอิจิให้ตื่น ตอนนี้พวกเขาอยู่ในป่า เมื่อยูอิจิได้สติ เทนจิก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกนะ เขาทำเพราะเขาต้องการมากับยูอิจิ และนี่เป็นการเล่นเกมมิตรภาพครั้งที่สองของเขา ทุกอย่างเป็นเพราะชิโฮะ ทั้งหมดคือความผิดของชิโฮะ ผู้หญิงคนนั้นพรากทุกอย่างที่มีค่าของเขาไป แต่ก่อนที่จะเล่าต่อก็มีนักเรียนมัธยมปลายห้าคน ที่มีป้ายชื่อติดอยู่ที่หน้าอกด้านซ้ายเดินมา พวกเขากำลังตามหามานาบุคุงอยู่ ยูอิจิสำรวจไปรอบๆ แล้วก็เห็นป้ายสตาร์ทที่มีรูปมานาบุคุง พวกเขาเดินตามป้าย ยูอิจิคุยกับคนที่เป็นหัวหน้าทีม ทีมบาสเกตบอลเหรอ หัวหน้าทีมบอกว่าใช่ แล้วลูกทีมคนหนึ่งก็พูดว่า กัปตันอย่าคุยอะไรกับผู้ชายคนนี้ดีกว่า พวกเขาสองคนจะเป็นคู่ต่อสู้ของเราในอนาคต และพวกเขาทั้งหมดก็เดินมาถึงบ้านหลังหนึ่งที่เขียนไว้ว่ามานาบุเฮาส์ มานาบุคุงอยู่ในบ้าน มานาบุคุงถามว่าไต่เขาชมทิวทัศน์ที่งดงามมาเป็นยังไงกันบ้าง ยูอิจิบอกว่าทิวทัศน์มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มานาบุคุงเลยบอกว่าที่นี่มีอะไรหลายอย่างที่ซ่อนสายตาเราได้เป็นอย่างดี มันเป็นสถานที่ที่ดีไม่ใช่หรอ เทนจิพูดว่าซ่อนหรอ มานาบุคุงเลยบอกว่า เอาละ งั้นเรามาเริ่มเกมกันเลย เกมสุดท้ายนี้มีชื่อว่า เกมซ่อนหา จบไปแล้วนะคะสำหรับ Tomodachi Game The Movie เกมซ่อนหาซึ่งเป็นเกมสุดท้าย จะอยู่ในภาพยนตร์เรื่องต่อไปก็คือ Tomodachi Game The Movie Final และพบกันค่ะ
には万に一つ
わけじゃないからな。
を探し出すゲームじゃない。
本当楽勝じゃないですか。友情を試すものだ。
僕たちの勝ちで決定ということです。
そんな、まさか。
攻略法に気づいてたんだ。
俺に絶対服従を誓えるか。
ギブアップしろ。
何を言って
俺とゲームして勝ったらな。
天智さん、このままだと命を落としかねませんよ。
何か変だ。お前がギブアップボタンを押さない限り必ず勝機はある。
消されたんだ、沢良木志保に。
なんで謝れ。勘弁しろよ、志保。
志保ちゃんが関係してると思う。
沢良木を信じるかって話だ。
友達ゲーム。
俺はあいつにかけてるんだ。
殺したのはお前だ。
初めてだよ、参加者と顔を合わせるのは。